มาครับผมจะเจอกับนันไล่ย้ำบายนะครับผม บายบาย มากับชุด UL นะครับผมชุดกระสูบนะครับแต่จะมาตกชะโดปอกนะครับ ชะโดเยอะนะครับ นี่ภาพไม้นะครับ เดี๋ยวไปตามชมกันครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับผมไปกันเลยครับผม
มาซ้อน้ำไหลตรงนี้หรือเปล่า น้ำยังไหลอยู่
โอ้ โหไม้ที่สองครับ เรียบร้อยกระสูบบ่ กระสูบหรือชะโด ชะโดหรือมั้ง
ปะคอ
ฮะ
ปะคอ
เอาโอ้หลุดซ้ำปล่อยออโต้โอ้ โอ้ยโอ้โหกัดเสย
ขึ้นบุยบุยอยู่นี่แม่นบ่
โอ้ยเสียดายเลย
มาถูกได้มาได้ โอเคดิบ่หน่อยดิไปยังวะ
ปะตัวนี้เรียก ฮะโดนแล้ว
ไปยังวะ
ลุดบ่ ปะตัวนี้เรียก ขับบ่ถึกของข่อยขับบ่ถึก โดนนะครับผม โดนนะครับผม เป็นปลาช่อนนะครับผม นี่ ตัวสวยเลยนะครับผม กัดเป็นสปูนนะครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ เตรียมแรกนะครับผมสปูนต้อง8นะครับผมปลาช่อนนะครับผม โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับผม โอ้ กระสูบกระสูบ <laughs> กระสูบนะครับผม เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น นี่ครับกับสปูนตอง8นะครับชุด UL นะครับ อันนี้ก็
ยุ่งกระไร ไหนบ่ยุ่ง
ปลาโดบัดนี้ <laughs> โดปอก เฮ้ย เจ๊ เจอสเต็ป เจอ <laughs> ชะโดป๊อก <laughs> ชะโดป๊อกเลย กัดมือกูหามึง ห่วย แน่นอนแหละเนาะ
อิหยังล่ะ
ขวด
ไม่ใช่
กระโดดตัวหนึ่งงามๆโอ้แลนออกแลนนี่นะ แห้งแห้ง
นี่ละกระสูบเมียรุ่นนี้ละเด็กเป๋มือน่ะ
ปี๊ดกินอยู่นี่ไหม แต่ว่า แกงเอาน้ำคำนี่ไหม
มาอยู่หันแล้ว
เลือดน้ำหามาตั้งโดนไปทางไหนวะ
มันหลุดไร
กระสูบป่ะ
แม่นมันไม่ยังมันอันนี้หน่อย
เนี่ยตัวใหญ่ผลหรือเปล่า
บ่เงียหน่อยที่สุดน้อยหนึ่ง
หน่อยกระสูบมันหน่อยกับ
นั่งอยู่หม้องเดียว มันตีตรงไหนตีไปอันแต่ว่าตีเพื่อฟัง ตกฟังที่กินเลย
อู้สวยงามปลาคอได้หัน ปลาคอตัวนี้
คอบ่
อู้
เขาทำ
อู้เขาทำบ่เดี๋ยวล้างไว้ก่อนล้างไว้ก่อน
ย่างขาดไปไหม
ปลาคอได้ตัวนี้
ย่างขาดไปไหม
ปลาคอ
โอ้
โอ้สวยๆเลย
เอาเปรียบไปดีว่าตีไปก้อนไหม
โอ้ข่อยกำลังว่าสิตีไปว่ะโอ้
โอ้ระวังระวังมันสิรุดบ่ดี
ขึ้นมาขวาวับเลย
กระสูบคนรถพอดีย่ำกระสูบไปกินเยอะมั้ง
พอข่อยเห็นขาวหมาบอยู่มันคือปลาคอว่ะ
ตะปูนมากกันได้ห่างเลยเนาะ
เออ มีหยังซะ
บางนึงคือเจ๋วอยู่ มีเงียเดียว อยู่เตะเฮอะอันบอกเฮอะ เอ้า
ถึกเสียบ่
โอ
ถึกปลาบ่
้
ปลากันสิ โอ้ย
โอ้โคตรแมว หยอดจ้าจ้าคือเกาห้อนี่แหละ เอ้า โยโยโย ปลาออกเบิดแล้วบัดนี้
ฮะ โอ้ยหามเอ้ย้
โอ ยสวยจัดเลย
เอาเว้ยดีหรือวะ
เบิดตัวกระสั่งพอเห็นแล้ว
<laughs>
โอ้ยน้ำเลิกน้ำ
เหรียญน้ำเลยมึง
โอ้กระสั่งกับว่าได้มัด
<laughs> ขาดแตะกี่โมไร โอ้ยไปสิหักนะ
ปาดมันบ่ได้แล้วนะไล่ในรุ่นนี้ โอ้ ว้ายบ่ได้เลย เอาปากจมลงเถอะ รุดตีนได้ตอนไหนบ่เนี่ย บ่ได้ฮัดชีพ ปลาสูตรส้มนี่บ่เอามากัดอยู่ใกล้ๆนี่ โอ้ย
บ่
ยังไงคนลงบ่ได้
บ่เห็นเอาทุ่งแยงอ่ะ
เลิกโพด ป๊อดเลิกคักแต่ว่า
มุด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 
ได้เรียกว่า3ตัวพุ่นนี่ปลามาเครื่องถุงปลาเครื่องถุงพุ่นน่ะ
มันเป็นแปดสาวพุ่นบ่
โอ้ยถ้าใครได้กระซิบกลัวเลยแม่ผู้เดียวแม่
วะ โอ้ย
ป๊อดขึ้นเลิกแถบมันสิฮอดบ่ล่ะคน
หมดเนาะ นี่ละมันลงไปน้ำคางอันนี้ละเจ้าลงไปก็เย็นดอก
ปัญหาว่ามันอยู่ฟังไหนล่ะเดี๋ยวดิ
ฮะมันก็ข้างว่ามันอยู่ทางใต้วะ
ฟังพี่ละเพราะว่าฟังนี่มันเป็นปูนเนี่ย
แม่นแม่นอยู่ฟังผิดละ เดี๋ยวที่ว่าเห็นอยู่ถึงขี้ดินแล้วบ่ฮัน ถึงขี้ดินแล้วมันวะ
ขี้ดินแล้ว
เห็นแย่งบ่ล่ะ
หาปากคู่มันอยู่
มันปิวไปบ่ไกลดอก <laughs> โอ้ ไหนเดีย
โอ้ ยกก็ยกผิดไล่แต่หากู
ฮะ <laughs> ใครอยู่ยังหลายอยู่ อันนี้นี่อันเสือกยังวะ
ปากคอออกบ่เสียก็ออกแล้ว
เสือกมีประคอหน่อยไหม โอ้ แต่ว่าประคอตัวผีหนึ่งได้ที่หลังนั่นออก ได้อยู่แล้ว
ออกได้ประคอเนาะ เขาบ่ได้บัตรเขาบัตรบ่ออกแล้วเนาะ
แม่น <laughs>